สวัสดีครับน้องครับ หลายๆคนสอบถามทักถามเข้ามานะครับว่าที่พี่อัยลงคลิปไปเมื่อวานนะเรื่องของการเทรดสดวิเคราะห์สด ซึ่งจะเปิดซีซั่นสามนะครับในช่วงต้นเดือนหน้า ก็มันก็มีเงื่อนไขเหมือนเดิมอะครับวันละวันละหนึ่งดอลลาร์วันละหนึ่งดอลลาร์นะหนึ่งดอลเทรดวันละหนึ่งดอลลาร์นะครับเทรดสดวิเคราะห์สดวันละหนึ่งชั่วโมงมีค่าใช้จ่ายวันละหนึ่งดอลลาร์นะครับก็จะสามสิบวันสามสิบชั่วโมงแต่มันก็มีเงื่อนไขเดิมคือน้องๆที่ยังไม่ได้เป็นนักเรียนของพี่อัยต้องลงทะเบียนเรียนนะครับก่อนอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวก็ตามกันไม่ทันเราจะไม่รู้ว่ากำลังพูดถึงตรงไหนอยู่ใช่ไหมเพราะมันเป็นเทคนิคใหม่ที่น้องๆไม่ไม่ได้เรียนรู้มาก่อนอย่างเงี้ยเราเข้าไปร่วมเทรดสดด้วยกันนะครับเราก็ไม่รู้เราก็ตามเพื่อนไม่ทันนะครับเพื่อนๆเข้าไปถึงไหนแล้วอะไรแล้วมันก็ไปไม่ทันเพราะฉะนั้นมีเวลานะครับมีเวลาอยู่ประมาณสิบวันสิบวันนะสำหรับคนที่ติดตามพี่อัยแล้วก็สนใจที่จะเข้ามาเทรดสดวิเคราะห์สดตรงนี้นะครับการเทรดสดวิเคราะห์สดสำคัญแค่ไหนพี่อัยบอกเลยน้องๆไปหาที่ไหนไม่ได้หรอกไม่มีใครมานั่งเทรดสดให้น้องดูสามสิบวันสามสิบชั่วโมงไม่มีหรอกนะครับทฤษฎีเรียนรู้ที่ไหนก็ได้นะครับแต่การจะเอาตัวรอดจากตลาดเราต้องเรียนรู้จากสถานการณ์จริงนะครับเราต้องรู้ว่าเมื่อมาเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะทำยังไงเราจะปรับอารมณ์ยังไงเราจะวิเคราะห์ออเดอร์แบบไหนแต่เชื่อว่าคนที่เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้นะครับจะได้ประโยชน์จากมันเยอะเลยแหละนะน้องๆที่เข้ามาเรียนรู้กับพี่อัยหลายร้อยคนนะครับในซีซั่นหนึ่งซีซั่นสอง special ที่ผ่านมานี่รวมๆแล้วก็น่าจะเกินครึ่งครึ่งพันนะน่าจะได้ประโยชน์จากมันไปพอสมควรเลยทีเดียวคนที่ลงทะเบียนแล้วไม่ค่อยได้เข้ามาเรียนเวลาไม่ตรงหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถทบทวนได้มีการบันทึกวิดีโอไว้ให้ดูในทุกๆวันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้ามาร่วมเลยแต่ละวันเนี่ยนะครับเราจะมีอะไรล่ะเราจะได้ feel อ่ะเพื่อนๆก็กดด้วยเราก็กดด้วยโค้ชก็กดด้วยนะครับก็มันจะมีอารมณ์ร่วมในการที่จะเรียนรู้นะอยากจะเอาตัวเองนะครับให้สำเร็จบนเส้นทางนี้เราต้องอยู่ในกลุ่มของคนที่เขาอยากสำเร็จเหมือนเราไม่ใช่ว่าไปเทรดอยู่คนเดียวเงียบๆดูอยู่คนเดียวเงียบๆแพ้อยู่คนเดียวเงียบๆสุดท้ายท้ออยู่คนเดียวเงียบๆนะครับสุดท้ายก็เลิกล้มจากตลาดไปน้องๆของพี่อัยหลายต่อหลายคนนะมาเรียนเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยโอ้โหลดแอปไม่เป็นอะไรไม่เป็นเนี่ยนะครับแต่พอมาเทรดสดวิเคราะห์สดตรงเนี้ยมันได้เห็นของจริงเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะทำกำไรวันละพันสองพันสบายๆเนี่ยพี่อัยเอารีวิวให้ดูอยู่ทุกวีทุกวันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่สนใจก็ อ่า มีเวลานะครับ ที่จะเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎี ล่วงหน้าไปก่อนเลย นะ ต้นเดือนเราจะมาเจอกันนะครับ ต้นเดือนเราจะมาเจอกัน ในเรื่องของเทรดสดวิเคราะห์สดนะครับ อันนี้เป็นช่องทางเป็นโอกาส ใครมองเห็นโอกาสก็ มีโอกาสที่จะไปต่อนะครับ ใคร ไม่คว้าโอกาสไว้ก็อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ เทรดวันละหนึ่งเหรียญเนี่ยไม่ต้องไปหานะครับ ไม่มีหรอกนะ พี่อัยบอกเลย โอเคไหม นะ ก็ยังไงก็ อ่า มาเจอกันในคลาสก็แล้วกันนะครับ น้องๆที่เป็นนักเรียนของพี่อัยก็ ก็ไม่ต้องลง อะไรล่ะ เพราะเราเป็นนักเรียนอยู่แล้ว เรารู้เรื่องของเทคนิคอยู่แล้ว นะครับ ก็ เทรดวันละหนึ่งเหรียญนะครับ นะมีค่าใช้จ่ายค่าลงทะเบียนวันละหนึ่งเหรียญ สามสิบวันสามสิบชั่วโมงก็ อ่าประมาณไม่อ่าประมาณ หนึ่งพัน บาท เนาะโดยประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้ นะ ก็ฝากไว้ก็แล้วกันเนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคนที่จะช่วยแชร์ โอเคนะครับ
ถ้า reject พี่อัยเข้าออเดอร์นะ จะเข้าสองออเดอร์นะฮะ อ่ะ reject แล้วนะครับ reject แล้ว อ่าแนวนี้เป็นแนวปลายไส้ของไอ้แท่ง แท่งพักตัวตรงนี้นะฮะ แล้วก็ กราฟเป็นเทรนขาลงนะครับกราฟเป็นเทรนขาลง ลงมาแท่งนี้เก็บหมดเลยนะครับ เก็บแรงแรงเทขายตามเทรนหลักนะครับ ลงมาแข็งแรงเก็บหมดเลยนะครับ เก็บแรงซื้อหมดเลย เก็บแท่งพักตัวได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นเหมือนแท่ง confirm เนาะเป็นเหมือนแท่ง confirm พี่อัยก็ไปตีเส้นไว้ แล้วก็กราฟแท่งเนี้ยปัจจุบันเนี่ย มันขึ้นไปนะครับ ทดสอบเกิด rejection กลับลงมาพี่อัยก็กดเข้าออเดอร์ไป เทคนิคการอ่านแรงซื้อแรงขายนะครับ การเข้าออเดอร์หลังแท่งพักตัวแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ มีจังหวะการเข้าออเดอร์เยอะแล้วก็ รวดเร็วนะ ซ้ำไหม กำลังดูอยู่นะครับ อ่า อ๋อ แนวเพิ่งโผล่ อ่ะรอก่อนรอก่อน มีแนวเส้น grid อยู่ข้างล่างนี้ อืม กราฟมันลงมา มันเปิดแท่งนะครับน้องๆ มันเปิดแท่งแล้วมันลงมาก่อน เมื่อกี้มองไม่เห็นแนวเส้น grid นะครับ อ่า แล้วก็มันก็ reject กลับขึ้นไปนะครับ ถึงแม้แท่งนี้มันเหมือนกับมันมันมันอ่อนแรงเนาะ เราก็ต้องระแวงนะครับ เพราะมันใกล้กับแนวรับเต็มที นะครับ แบบนี้ก็ มีโอกาสที่กราฟจะ ไม่ผ่านจุดนี้ได้ ใช่ไหมมัน reject จากข้างล่างขึ้นไปนะครับ ก็เลยระแวง อืม ถ้าไม่โผล่มานี่เมื่อกี้ก็จะกดอยู่ที่แนวนี้ อืม เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะใจเย็นนะครับ แนวรับตรงนี้นะ แนวรับตรงนี้มีนัยสำคัญแล้วนะครับ กราฟลงมาโดนแล้วมีอาการนะครับ จะเข้าอีกหนึ่งออเดอร์ วันนี้วันวันเสาร์นะครับ ตลาด โอ ที ซี กราฟค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่นะครับ ช่วงวันนะ ก็ณเวลานี้ค่อนข้างที่จะเดินดีนะ ไส้อะไรก็ไม่ได้เยอะอะไร volume ของกราฟก็โอเค เนาะ แล้วก็ลงมายาวๆ เดี๋ยวเราจะรอดูชัดๆอีกนิดนึงนะครับ นิดนึง ถ้าหลุดลงมาได้ก็ตามอะครับ ถ้าหลุดลงมาได้นะ แต่ถ้าสวนกลับขึ้นไปก็ต้องไปพิจารณากันอีกที เส้น Sma5 ยังจิกลงอยู่นะ ใจเย็นๆนะครับ บริเวณนี้มี อืม มีแรงเทขายรออยู่ อ่ามาลงมา ถ้าคอนมาลงมา confirm อีกทีก็สวยเลยนะครับ สวยเลย อ่ะมา รอให้จบนะครับ รอให้จบ รอให้มัน confirm ลงมา มาง้างรอทำไมเนี่ย <laughs> อีกตั้งนานนึกว่าจะหมดเวลาไม่ใช่นะฮะ อ่า มีอาการนะครับ แนวนี้ กราฟอยู่ในระนาบเดียวกันหมดเลย สาม สี่ แท่ง ห้า แท่งที่ผ่านมานะครับ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ จุดต่ำสุด มันเหมือนจะกลับตัวหรือไม่ก็ออกข้างมาแบบนี้นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวได้เหมือนกัน อ่า แต่ถ้า confirm ลงมาได้ก็โอเคนะครับ น่าไปต่อ โอเคครับ อ่ะ ยายกดเข้าออเดอร์แล้วนะครับ หลุดแนวเส้น grid ลงมานะครับ เก็บแรง ซื้อได้ด้วยนะครับ แล้วก็เทรนค่อนข้าง ไหลนะครับ ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะ สวนกลับขึ้นไปอ่ะนะ มันน่าจะหลุดเลยนะครับ อ่ะ โอ้โห <laughs> กดไปแล้วนะครับ นะ วันโบนัสออกจริงๆ โอ้ย หวาดเสียวนิดนึง เอ้ย อ่ะ โอเคนะครับ สวยงามนะครับ แน่นอน นะครับ technical ง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับ เรียนรู้ง่ายๆแบบนี้ ถ้าใครสนใจที่จะเรียนรู้ก็ทักมานะครับ น้องลากันสองออเดอร์นี้นะครับ สวัสดีครับผม